ทำเอาแฟนคลับยิ้มแก้มปริครบรอบหนึ่งปีละครโซ่เวรีแม่หนิงปล่อยตัวอย่างละครบ่วงวิมาลาซึ่งเป็นภาคต่อของละครโซ่เวรีซึ่งเป็นฉากที่มิตาและปรินได้พบกันทำเอาแฟนคลับปลื้มกันยกใหญ่
ก็ยังจะมีปัญหาเรื่องนี้
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ คุณวิมาลาถือว่าน่าสงสารมากนะคะ มิตาเคยผ่านมาแล้ว มิตาเข้าใจดีค่ะ
ก็ยังจะมีปัญหาเรื่องนี้
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ คุณวิมาลาถือว่าน่าสงสารมากนะคะ มิตาเคยผ่านมาแล้ว มิตาเข้าใจดีค่ะ
จ้องไว้จ้องไว้
เขียงไว้อยู่เล่นไปเลยเล่น
ย่าถอยหน้านิดนิดถอยหน้านิดนิด
ถอยหลังหน่อยพี่
เล่นไว้โอเค ถอยนิดเดียว ถอยหน้านิดโอเคสวย
เตรียมภาพนิ่งให้โบนะ
เอวเอวกระชับเอวนิดนึงกระชับเอวเข้ม
พี่เข้มกระชับเอวหน่อยค่ะ
ไม่ตาแข็งไม่ตาแข็งไม่ตาแข็ง กอดเลยกอดกอดเออ
กอดไว้นะกอดไว้นะสี่สามสอง
ไม้กับไม้
สอง